สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่7ที่จะไปตัดเฝือก วันนี้ก็ดีหน่อยขมวดผมดีขึ้นนะคะ แล้วก็ ทำให้ วันนี้เป็นวันที่ค้นพบว่าเฝือกนี้มันมีประโยชน์ ดูดีๆนะคะ จริงๆแล้วเราไม่รู้จักวิธีบิดมันต่างหากเราก็ใช้ตัวนี้เนี่ยประคองไว้ แล้วก็ใช้บิด นะคะดังนั้นเนี่ย ถ้าหากเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย อันนี้ดิฉันบิดให้มัน แบบสนิทนะคะ แล้วก็ เพิ่งค้นพบเองว่าวันนี้เราสามารถจะ เอาเนี่ยวางไว้บนขวด แล้วก็ใช้มันเป็นที่หมุน เพิ่งค้นพบจริงๆ เข้าวันที่7ถึงจะรู้ นะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยที่จริงถ้าเราค้นพบ แล้วก็อยู่กับมัน แล้วก็ค้นพบในสิ่งที่มันเป็น โอกาสเป็น วิกฤตกลายเป็นโอกาส นะคะแล้วก็เราก็จะมองเห็นว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราคิดว่ามีปัญหาเนี่ย มันก็จะช่วยเราได้ นั่นก็คือเฝือก นะคะ มันแข็งพอที่จะประคองดูนะคะ เนี่ยเราปิดให้มันแน่น ใช่ไหมคะ ตอนนี้มือหมุนได้แล้ว ในระดับหนึ่งนะคะ นี่ดีใจความดีใจเนี่ย ว่าเฝือก ใช้เฝือกได้ มันก็เลยยิ่งดีใจ ขอบคุณคุณหมอ ครอบครัว แล้วก็บริษัทประกัน เพื่อนๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเอง แล้วก็ขอบคุณแฟนตัวเองด้วย โชคดีกันทุกคนนะคะ Have a nice day. Best luck แล้วก็ได้พบความแก่ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดา